รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ชื่อที่ชาวไร่ภูมิใจในผลผลิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันกำลังนำท่านผู้ชมมาอินไซต์สวนจินดานะคะจากอดีตที่เขาปลูกผักแปลงขนาดใหญ่ในพื้นที่ของตำบลท่ากระชับ วันนี้ค่ะได้มีการพลิกฟื้นผืนแผ่นดินใหม่เพื่อมาปลูกมะนาวและมะนาวแปลงที่เห็นอยู่นี้น้องนนท์บอกกับเราว่ามีอายุต้นประมาณสิบเอ็ดเดือนตั้งแต่เริ่มต้นปลูกและเป็นมะนาวพันธุ์แป้นรำไพซึ่งถือว่าเป็นพันธุ์มะนาวลูกดกน้ำดีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยพี่สงสัยอนนท์ทำไมตรงร่องรอยที่ขอบของร่องปลูกมะนาวเนี่ยมันมีรอยไถพรวนเนี่ยตรงนี้เราทำ
เราเพื่อกันไม่ให้ธาตุอาหารที่เราใส่ไปให้ต้นมะนาวไหลลงน้ำครับ
ปรับกลยุทธ์คิดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ถ้าไม่เราไม่พรวนดินพอเวลาใส่ไปรดน้ำทีก็ไหลลงน้ำหมด ต้นไม้คงมันยังไม่ได้กินเลยครับคือเราทำผักมาเนี่ยคือเรารดน้ำบ่อย
เออ จ้ะ
คนลงไปเดินมั่งอะไรมั่งมันก็ทำให้หน้าดินลื่น
อ๋อค่ะโอ้เป็นกลยุทธ์ในเรื่องของการจัดการที่น่าสนใจมากนั่นน่ะสิมีหน้าเราเห็นพ่อกำลังทำอยู่ใช่ไหมนี่
ใช่ ครับ ครับผมใช่
ทำกันตลอดเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้เราใช้รถเขาเรียกว่ารถรถไถเล็กรถพรวนดินเล็กนะอันนี้ก็ตอนนี้เราก็ลงลงทุนเราไปเองหมดละ
รถพรวนดินเล็กใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่มีอยู่แล้ว
นะเป็นถือว่าจำเป็นต้องมีอยู่แล้วเนาะมีตั้งแต่สมัยทำผักแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เคยปลูกผักแล้วต้องมาปรับเปลี่ยนเป็นปลูกไม้ผลอย่างมะนาวเนี่ยนะ พี่ถามว่ากิจกรรมที่ต้องดูแลใจใส่ใจเขาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย
ไม้ใหญ่เนี่ยคือก็ต้องศึกษามาเยอะกว่าผัก
จ้ะจ้ะ
ต้องเยอะกว่าผักทั้งสรีระการการทำสรีระอะไรทุกๆอย่างเกี่ยวกับของต้นไม้ใหญ่อะครับ
เออค่ะ
คือเขาจะค่อนข้างจะจุกจิกฝ่า
ค่ะ
จุกจิกฝ่าทำผักนิดนึง
คนที่เขาขายกิ่งพันธุ์เราเขาบอกไหมว่ามะนาวเนี่ยแป้นลำไพใช่ไหมเออเออมันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนที่เราจะสมควรไว้ลูกเขาเนี่ย
ครับแป้นลำไพครับ ก็ถ้าต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ประมาณปีครึ่งก็จะได้ลูกมีดแรกแล้วครับ แต่แต่ยังไม่ได้เต็มที่นะเพราะว่ามะนาวนี่เต็มที่จริงๆก็น่าประมาณปีที่สามปีที่สี่
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะเห็นว่าเต็มที่เลยอ่ะ
ค่ะตอนสมัยพี่มาดูเรื่องผัก พี่ไม่เห็นจะต้องทั้งไม้ไผ่ลำไผ่ทั้งอะไรแต่มีอะไรเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลย
<laughs> เอามา
นี่คือ
ค้ำกิ่ง
มะนาวต้อง
ต้อง
เปลืองขึ้นไปอีก
ใช่ครับต้องเปลืองไปอีกแต่เปลืองแรกๆครับผมเดี๋ยวพอต้นใหญ่เขา
เออ ค่ะ
ทรงตัวได้พอเขาทรงตัวได้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ
แสดงว่าพ่อปักค้างเสร็จแล้วเหรอ
ยังครับก็ดูคุมคนงาน
จากคนปลูกผักมาปรับตัวปลูกมะนาวนี่พี่จินดาถ่ายทอดความรู้สึกนิดนึงว่าภารกิจหรือกิจกรรมเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วมันท้าทายพี่แค่ไหน
มันก็ก็ต้องค่อยๆศึกษาเรื่อยไปนะครับ
อืม
ต้องศึกษาก็ไม้ผลเราไม่เคยปลูก
อืม
ก็ลูกมาอาศัยลูกมั่งอะไรมั่งก็
ค่ะ
ก็หลายๆปัจจัยเลยอะต้องผสมผสานกันเลยฮะ
อืม อืม
ความอดทน
อืม
<laughs> ทุกอย่างทุกอย่างครับ
นะคะ
พอดีครับก็มันก็มีผักมา
ค่ะ
ผักก็ยังไม่เลิกเอาผักมาช่วยทางนี้ระหว่างที่เราไม่ยังไม่มีผลผลิต
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตรงนู้นมีผลผลิตแล้วที่เบาแล้วก็จะมาเลี้ยงมันกันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเขาอาจจะหยุดผักโดยปริยาย
ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันยังคงตามรอยเพื่อมาดูประสบการณ์ของมืออาชีพคนขยันที่สวนจินดาในพื้นที่ของตำบลท่ากระชับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอยู่นะคะพี่จินดาผู้นี้นะคะบอกได้เลยว่าจากมืออาชีพที่มีความสามารถในการผลิตผักแปลงใหญ่แต่ สิบเอ็ด เดือนให้หลังมานี่ค่ะดิฉันก็มาตามดูผลงานว่าเธอและครอบครัวได้มาปรับเปลี่ยนพืชในพื้นที่อีกวันนี้ห้าสิบไร่แล้วค่ะในการทำมะนาวนะพี่จินดานะ
ครับ
แต่ภารกิจที่ไล่ดูพี่มาแบบมาแบบจู่โจมเห็นพี่กำลังขมักเขม้นทำงานก็อดไม่ได้ที่จะไปอวดคนดูว่านี่แหละวิถีของเกษตรกรคนขยันนะเขาไม่เคยหยุดกับที่ไม่ได้ขัดจังหวะเวลาพี่ทำงานแต่ก็อยากรู้อยากเห็นไปด้วย <laughs> แทบไม่ได้พักนี่มาปักค้างอีกทำค้ำยันให้ต้นมะนาว
ใช่ครับ
ทำไมต้องทำด้วย
ไม่ไม่ทำเดี๋ยวเวลามันกิ่งจะยาวออกไปมันก็จะเตี้ยจะทำงานยาก
อ๋อ อ๋อโดยธรรมชาติเขาพอยิ่งยาวเขายิ่งห้อยลงห้อยลง
อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ห้อยลงเลยเดี๋ยวมีลูกมีอะไรจะโน้มเห็นไหมอย่างดงที่มีลูกแล้วกิ่งก็จะลู่ลงหมดเลย
เออ อ๋อค่ะ
เนี่ยคือมันต้องปักเนี่ยใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องเปลืองเปลืองวัตถุดิบอีกแล้ว
ใช่ครับไม้ไม้ครับ
เออก็คือต้องใช้ลำไผ่ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดต้นสิบเอ็ดเดือนจะ
อ่าครับ ใช่ครับที่สิบเอ็ดเดือนเนี่ย
ค้ำไปปลูกไปนะ
ใช่ครับค้ำไปปลูกไป
ห้าสิบไร่นี่ไม่อยากจะคิดเรื่องจำนวนต้นเลยพี่
ห้าสิบต้นครับ
หนึ่งไร่ได้ห้าสิบต้น
ใช่ได้ห้าสิบต้น
นะ
เพราะห่างสองวา
โอ้นี่คิดว่าเราจะสามารถมีผลออกตลาดนี่ซื้อเครื่องคัดมายังเนี่ย
ซื้อแล้วครับซื้อแล้วเก็บมันเก็บผลผลิตแล้วลงยี่สิบไร่เก็บผลผลิต
<laughs> อ๋อเหรอคะ
ครับเดี๋ยวจะ
นี่พอเห็นแอบเห็นใบแบบนี้พี่ห่วงไหมเนี่ยแคนเกอร์เนี่ย
แทงเกอร์แทงเกอร์มันมันก็มีนะมันก็กับมะนาวของเขาก็คือ
ธรรมชาติเขา
ใช่ธรรมชาติเขา
ของคู่กัน
ของคู่กัน
เหมือนเด็กเป็นหวัด
<laughs> ใช่เลยพอเข้าเนี่ยหลุดหลุดหน้าฝนไปแล้วคือสบายใจแล้วไม่ค่อยมีแล้วฮะเนี่ยเนี่ยรู้สึกไม่ไม่ใบจะเลี่ยมเลยเนี่ย
<laughs> อืมอืม อืมอืม ค่ะ
ครับ
สงสัยอีกนิดนึงพี่ต้นของพี่เนี่ย ร่องรอยวัชพืชพี่เนี่ยไม่ได้มีการใช้สารเคมีเลยนะ
ใช่ครับผมก็จะไม่ไม่ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับคลุมดิน
พี่คิดยังไงอะ พี่พี่คิดว่ามันได้ประโยชน์ยังไง
ประโยชน์ก็คือว่ารากก็ไม่เสีย
อืม
เราก็เออวัชพืชพอมันตายไปมันก็จะเป็นปุ๋ยพอเราคุมว่าดินดินมันร่วนนะ
เออ
เราดินมันจะชื้นเนี่ย
ใช่ใช่ถือว่าเป็นข้อดีนะ
เนี่ย เห็นไหมดินเนี่ย
เออ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะทำงานแบบมืออาชีพเครื่องทุ่นแรงจำเป็นต้องมีวิธีคิดจำเป็นต้องมีวิธีการจัดการต้องให้มันได้ผลตอบสนองต่อการบริหารจัดการเพื่อแบบที่เรียกว่าเป็นการผลิตในเชิงการค้าและวันนี้เชื่อว่ามะนาวก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจของครอบครัวนี้ต่อไปอย่างแน่นอนแล้วก็คงจะมีการตอบรับในถึงขั้นแปรรูปเป็นน้ำมะนาว
ครับตอบรับตอบรับแล้วครับตอบรับแล้วน้ำมะนาวครับ
นะคะโอเคต้องภายใต้ชื่อสวนจินดาด้วยนะ
ครับครับ
โอเคค่ะ